พุทธบูชามหาเตชะ พบแต่ความร่มเย็นทั้งกายและใจให้พ้นจากเคราะห์ภัยทั้งหลายทั้งปวงและให้พ้นจากบาปนี้อย่างไม่ขาดสายเงินทองไหลมาณชาริติข้าวของไหลมาณชาริติ
ครับเรียนเชิญคุณองค์อาจแก่นแก้วครับ
จุดธูปเทียน เรียนเชิญคุณ
คุณปราโมทเพชรราเวศ
จุดธูปเทียนบูชาพระอังคารเทวาซึ่งมีรางวัล8เรียนเชิญคุณ
พันตำรวจเอกจิรวิทย์ยิ้ม
จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธเทวาเรียนเชิญคุณ
คุณธัญญารัชอินทร์
จุดธูปเทียนบูชาพระเกศเทวาซึ่งมีกำลังวันทั้ง9ณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอจุดธูปเทียนบูชาเทวานพเคราะห์ทั้ง9พระองค์ขอให้บังเกิดเป็นราชาเทวะตามกำลังวัน ท่านกลับไปค่ะ อัคคีพาหุบุพังนมัสการเดหัดมาจนเชี่ยวชาญทั้งครูบาอาจารย์ที่ได้ไว้วานและไถ่ทองทั้งผู้แนผู้นำผู้ภาคประจำผู้กระทำพิธีอันเป็นปิญด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือผู้ที่จะซื้อหรือจะขายเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะคะ
อันประเสริฐ
จะกระทำการใดๆขอให้มีแต่ความรุ่งเรืองเกิดมงคลทรงเสด็จมาประทานพระพรมงคลทรงพระกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบริรักษ์เอ่ยชื่อตัวเองค่ะ และครอบครัวให้ดำ เสด็จมา ทวีกำลังมา ชัยชัยยา พระราชา มหามาเทวีชัยทั้งอากาศเทวสถานวิมานมหาชัยยาชัยยาขอพรเทพทรงมเหสวนสักดา